โอเคไหม ติดปึ๊ก
ตามบรรยากาศวาง
ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 ยาบ้าไว้
อ่า
ใส่ไม่มีเหรอ
อันนี้ทำไมไม่ตามตัวตั้งอ่ะ
ทำป้ายอย่างนี้เลย
บ้านคำพวงนี่
เนี่ย
ไอ้คนนี้เดี๋ยวส่งต่อ
ก็มีดีก็มีมีส่งก็มี
เออ คลิกคลิกคลิกเสียงยาบ้าตรงนี้ก่อน ติดตรงนี้ ติดทางหน้าดิ ติดทางนี้
เดี๋ยวไปกดเดี๋ยวมันกดไม่ออกกันนั่นไปเอมานะ ไปเอาผู้ต้องหามา ไปเอาใครก็ขึ้นไปขั้นโอเค โอเค เห็นไหมพับไหมถ้าไม่พับก็เอาเอาสองหน้าใส่เสื้อ
แล้วเป็นคนที่นี่เลยไหม ของเก่านะไม่ได้โดนซ้อมนะ โดนนิดหน่อยใช่ไหม ก็เอาเจ็ดร้อยกับ เจ็ดปีก็วัดกันไป ไม่มีตาไหมไม่มีนะ ตาไม่ค่อยเห็น ไม่มีวาย
ลงเลยเดี๋ยวเอาไปส่ง เดี๋ยวใครจะไปเนี่ย
คุยครับ
ใครพอจะไปได้
ครับ
ไอ้เรื่องคาบปืนก่อนได้ไหมล่ะดูไปเอง เออจบ